หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วิดีโอนี้จัดไปเรื่องข่าวซื้อขายเพียงอย่างเดียวในช่วงดึกที่ผ่านมา ผมอ๋องแมนยูสู้ตายนั่งมอนิเตอร์และเช็คข่าวทั้งคืนสรุปมาให้ทุกท่านได้ติดตามในช่วงเช้าและตลอดทั้งวันนี้ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมนยูสู้ตายทั้งเพจและช่องด้วยนะครับ ขอบคุณที่ชมเนื้อหาของเรา และยกย่องพวกเราเรื่องความแม่นยำในการหาข่าวแมนยูสู้ตายจะไม่หยุดพัฒนาและทำงานเพื่อพลพรรคผีแดงต่อไป เริ่มกันที่ดีลของอเล็กซิสซานเชสจากที่อัปเดตไปช่วงดึกเมื่อคืนว่าสายข่าวจากอิตาลีหลายสำนักยืนยันว่าอเล็กซิสจ่อย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์มิลานเป็นการถาวรแล้ว ช่วงใกล้สว่างเมื่อคืนที่ผ่านมานักข่าว tier หนึ่งต่างพากันพาเหรดรายงานออกมายืนยันข่าวจากทางอิตาลีครับสรุปให้ฟังดังนี้เริ่มที่ฟาบริซิโอโรมาโน tier หนึ่งจากสกายอิตาเลียและเดอะการ์เดียนมาในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งบ้านเรา ยืนยันว่าดีลอเล็กซิสกับอินเตอร์มิลานนั้นใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยข้อตกลงระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอินเตอร์จะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรไม่ใช่ยืมตัวต่อ และเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างดาวเตะชาวชิลีกับทีมงูใหญ่ก็เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ต่อมาสื่อใหญ่อย่างเดอะการ์เดียนในกลุ่ม tier สามก็เปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยของอเล็กซิสที่จะรับกับอินเตอร์มิลานออกมาเหลือ สามแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ลดลงจากที่รับอยู่เดิมกับแมนยูไนเต็ดต่อมาในช่วงเวลาประมาณตีห้าบ้านเราเจมส์ดักเกอร์นักข่าวในกลุ่ม tier หนึ่งจากเทเลกราฟก็ออกมาตอกย้ำข่าวนี้จากฝั่งอังกฤษบ้าง โดยเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดจะประหยัดเงินในการเสียค่าเหนื่อยให้อเล็กซิสรวมโบนัสและอื่นๆ ที่ ห้าแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปได้ หลังจากประสบความสำเร็จในการขายให้อินเตอร์มิลานดักเกอร์รายงานต่อไปว่าอเล็กซิสจะเซ็นสัญญา สาม ปีกับอินเตอร์รับค่าเหนื่อย หกจุดสาม ล้านปอนด์ต่อปีหลังหักภาษี แต่ดักเกอร์ไม่ได้ระบุจำนวนค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ออกมา และยืนยันว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ มาดูจากทางฝั่งอิตาลีกันบ้าง ตัวเลขค่าเหนื่อยที่เจลูกา ดิมาเซโอนักข่าวจากอิตาลีอีกราย รายงานออกมาใกล้เคียงกับที่เจมส์ดักเกอร์รายงาน แต่เป็นเงินสกุลยูโรที่ เจ็ด ล้านยูโรต่อปี ไหนๆก็แวะไปอิตาลีแล้วแถมให้สำหรับดีลของคริส สมอลลิง สมอลลิงมีโอกาสสูงที่จะได้กลับอังกฤษ เพราะเขาไม่มีชื่ออยู่ในขุมกำลังของโรม่าในศึกยูโรปาลีกที่จะแข่งขันในกลางสัปดาห์นี้ ตามรายงานระบุว่าโรม่าไม่ยินดีที่จะจ่ายค่าตัวตามที่แมนยูเต็ดเรียกร้อง และทีมของโซชาก็ไม่ตกลงที่จะให้ทีมหมาป่าใช้นักเตะในยูโรปาลีกท้ายซีซั่น ต่อกันที่ดีลของซานโช่ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้าในช่วงดึกเมื่อคืนท่านกด pause วิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วไปดูวิดีโอก่อนหน้าก่อนครับ จะได้เข้าใจเรื่องราวที่ผมนำเสนอไปอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน รายงานของเจมส์ลักเกอร์ที่เขียนข่าวต่อเนื่องกันว่าอเล็กซิสจะถูกขายออกไปและซานโชจะเข้ามาอยู่ในทีมแทน ดักเกอร์เรียบเรียงผ่านเทเลกราฟว่าแมนยูแต่ต้องการเคลียร์เรื่องระบบการจ่ายค่าจ้างของนักเตะ โดยมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างของสโมสร และเตรียมเงินที่ต้องจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์เป็นค่าตัวก้อนแรกของซานโช ซึ่งดักเกอร์เปิดเผยว่าดีลนี้ทีมเสือเหลืองกำไรมหาศาลเพราะพวกเขาเซ็นซานโชมาจากแมนซิตี้แค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้น โดยดอร์ทมุนด์ต้องการให้ดีลนี้เสร็จสิ้นก่อนวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม เพื่อพวกเขาจะได้มีสมาธิช่วงปรีซีซั่นฤดูกาลใหม่ และหาตัวแทนนักเตะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทุกท่านที่ตามแมนยูสู้ตายน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับ เพราะนักข่าวหลายคนรายงานออกมาตรงกัน ดักเกอร์อธิบายต่อไปว่าปัจจัยสำคัญในเม็ดเงินอีกอย่างก็คือการที่แมนยูเต็ดคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งในส่วนของเงินออปชั่นที่แมนยูต้องจ่ายให้ดอร์ทมุนด์นั้นเกี่ยวข้องกับการที่แมนยูเต็ดจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลทั่วยุโรป รวมถึงผลงานส่วนตัวของซานโชถ้าคว้ารางวัลนักเตะบัลลงดอร์ได้ และข้อมูลใหม่ที่ดักเกอร์เปิดเผยออกมาคือย้ำว่าโอเลกุน่าโซชานั้นติดตามฟอร์มของจาดอนซานโชและศึกษาวิธีการเล่นตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า จนมั่นใจที่จะดึงมาร่วมทีม และสิ่งที่ทำให้พลพรรคผีแดงมั่นใจในดีลซานโชขึ้นไปอีกคือไซมอนสโตนนั้นให้สัมภาษณ์ผ่านรายการวิทยุของ บี บี ซี Five Live Sport เมื่อคืนที่ผ่านมาว่าดีลซานโชน่าจะจบลงอย่างสวยงามเพราะโอเลกุน่าโซชาต้องการตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีม สรุปประเด็นที่นำมาฝากกันในวันนี้แบบสั้นๆได้ใจความแมนยูต้องการเคลียร์บัญชีให้สวยๆด้วยการปล่อยอเล็กซิสออกไปเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยอเล็กซิสน่าจะเซ็นสัญญา สาม ปีกับอินเตอร์ แต่ค่าตัวที่แน่ชัดจะไม่ถูกเปิดเผยออกมา มีแค่ค่าเหนื่อยรวมต่อปีประมาณ หกจุดสาม ล้านปอนด์หรือ เจ็ด ล้านยูโร ดีลสมอลลิงยังไม่ชัดเจน แต่ตัวนักเตะอยากอยู่อิตาลีต่อ ดีลอเล็กซิสเกี่ยวเนื่องกับซานโชเรื่องงบของสโมสรที่ต้องการจัดแต่งบัญชีให้สวย และการได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีผลต่อออปชั่นในดีลซานโชรวมถึงผลงานส่วนตัว โซชาสนใจซานโชมา สิบเจ็ดถึงสิบแปด เดือนแล้วไม่ได้เพิ่งมาสนใจ และสุดท้ายดีลนี้น่าจะจบได้อีกไม่นานนี้เพราะโอเล่ต้องการดึงตัวซานโชเข้าสู่ทีมครับ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันแบบอัปเดตในช่วงเช้า เพื่อแฟนแมนยูสู้ตายโดยเฉพาะรวมพลังเชียร์และลุ้นนักเตะใหม่ไปพร้อมๆกันกับพวกเราผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย